ตัวแทนของพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ พี่น้องครับ จากการรายงานของท่านประธานจัดงาน เราก็ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของงานเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมเดินทางมาเมื่อกี้นี่ บ้านหนองกุงฝนก็ตก หนองฟ้าฝนก็ตก ผมยังคิดว่าที่นี้ฝนตก แต่โชคดีครับ ฝนไม่ตก เพราะนั้นครับ ในวันนี้ผมขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของเรา ซึ่งเป็นแม่งาน ได้จัดสรรงบประมาณเป็นจำนวน 100,000 บาทใช่ไหมครับ 200,000 บาท ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกและคณะผู้บริหารด้วยครับ ครับด้วยความห่วงใยในงาน กระผมขอฝากผู้นำผู้ปกครองในการสนุกรื่นเริง เพราะงานประเพณีที่ไหนก็แล้วแต่ โดยเฉพาะงานบุญบั้งไฟ จะมีการดื่มเพื่อความสนุก เพราะฉะนั้นก็ขอฝากลูกหลานพี่น้องทั้งหลายว่าวันนี้เป็นงานของพวกเราทุกคน ฉะนั้นขอให้อยู่ในกรอบในกติกาของบ้านเมืองเรา ขอให้งานของเราในการจัดครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้วยความห่วงใย เพราะนั้นครับในวันนี้คงไม่มีอะไรขอให้พี่น้องทั้งหลายได้มีความสุขสนุกกับงานประเพณีของเรา สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย โดยอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ และทั่วสากลโลกดลบันดาลให้พวกท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความสมหวัง นึกคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนา ขอให้อย่าเจ็บ เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี มามือนี้เป็นเศรษฐีรวยๆกันทุกคนครับ
สาธุ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2566 ของพี่น้องชาวบ้านผักแว่น ณ บัดนี้กราบขอบพระคุณครับ ผู้ไม่ประสงค์
เดี๋ยวนะคะ เอาอัน
ค่ะ